ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเสนอภาษาโคราชสักคำครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนจะเสนอให้ดูลูกก่อนครับนี่ก็เรียกว่า เอ่อเหมือน <coughs> ใบคล้ายๆมะยมเขาเรียก ตะลิงปิง ตะลิงปิงนะตะลิงปิง มัน เขียวปัดเลยครับเนี่ย เอ่อรสชาติบางคนก็ ชอบกินบางคนก็ไม่ชอบแต่คนที่ชอบหลายคือคนแพ้ท้องนะครับแพ้ท้องกับแบบภาษาเขาเรียกแบบเสียเนาะน้ำลายไหลสอ เนี่ยผมยังสอน <laughs> กินไปลูกหนึ่ง <laughs> วันนี้จะเสนอคำว่าแท่ๆนะครับแท่ๆเดี๋ยวจะแปลว่าอะไรดีผมจะกินให้ดูนะนี่ครับตะลิงปิงนี่ครับสุดยอดแห่งความเปรี้ยวนะครับ อืม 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 วันนี้เสนอคำว่าแท่ๆบวกกับ <laughs> คำว่าเปรี้ยวเลยกลายเป็น เปรี้ยวแท้ๆนะเพราะนั้นแท้ๆก็แปลว่า อะไร จริงๆคักๆสุดยอดอะไรเงี้ยแท้ๆอะไรก็คือจริงๆนะ <laughs> อะไรนะโอ้อันนี้ก็อีกสักลูกสิครับลองดูมันจะเปรี้ยวแท้ๆ <laughs> น้ำลายไหล <laughs> โอ้ย คนแพ้ทองจะหายวะวาบเนาะหนามืนหนาเวียนหัวนะครับ อืมเป็นโรคไปหากินแล้วครับ อันนี้ก็เสนอเผื่อใครจะพูดเปรี้ยวแท้ๆนะครับอาจจะ <laughs> ครับสวัสดีครับ
กดตัวไหนคะ
คนเลย